สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Super Ruth ครับ ในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาอยู่ในการอ่านคำศัพท์ตามหมวดนะครับ อยู่ในหมวดสัตว์เหมือนเดิมเนี่ยแหละนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ อี พี ที่สองเนี่ยเราก็อ่านไปจนถึงตัว J นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มที่ตัว K ไปจนถึงตัว O นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ วิธีการอ่านตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึงสิบแปด นะครับ คือถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยก็คือดูตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึงสี่นะครับ ก็จะรู้คร่าวๆว่าคำที่มันอ่านตามวิธีที่อ่านของผมเนี่ยมันอ่านยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถกลับไปดูได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมแล้วเราก็ไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาเริ่มที่คำศัพท์คำแรกอยู่ที่ตัวอักษรตัว K นะครับ ตัวอักษรตัว K ก็เริ่มที่คำนี้เลยนะครับ kangaroo นะครับ ด้วยความที่มันเป็นคำศัพท์หลายพยางค์นะครับ เราก็แบ่งคำศัพท์ก่อนที่เราจะอ่านนะครับ แบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ หาสระตัวแรกให้เจอนะครับ แล้วเราก็แบ่งที่หน้าตัวอักษรที่อยู่หน้าสระตรงนี้ ถัดไปครับ หาสระตัวถัดไป สระถัดไปก็คือตรงนี้ และแบ่งที่หน้าตัวอักษรที่อยู่หน้าสระก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เริ่มอ่านนะครับ คำที่เราจะอ่านรวบก็มีนะครับ เป็นสองคำนี้นะครับ เพราะว่า N กับ G นะครับ N G อยู่ต่อกันเนี่ยมันเสียงเงอะนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ ตรงนี้ใช้เป็นเสียง R นะครับ เอ อาร์ อยู่ด้วยกันเสียง R โอเค เริ่มอ่านกันเลยครับ K เสียง K นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ อ่านจากตรงนี้ถึงตรงนี้ A ใช้เป็นเสียงสั้น A เสียงสั้น A เสียงแอะนะครับ และ N G นะครับ N G เสียงเง K แอะเงแข่งนะครับ ต่อครับ ขอใช้เป็นสีอื่นนะครับ ตัว G นะครับ G แบบนี้เสียงเก และ เอ อาร์ นะครับ เอ อาร์ อยู่ด้วยกัน เอ อาร์ เสียง R นะครับ อ่านเป็นเก R กานะครับ แล้วก็มาอ่านที่สุดท้ายกันนะครับ โอเค R เสียง R และ U U นะครับ U U อยู่ในวาล์วดิปตอง U U เสียง U นะครับ อ่านเป็นเคแอะเงแข่งเก R กา R U รู kangaroo kangaroo อ่าแบบนี้นะครับ ก็เปิดมาก็เจอคำที่ค่อนข้างอ่านยากนิดนึงเลยนะครับ ถัดมาคือคำนี้ koala มันมีหลายพยางค์เหมือนกันนะครับ หลายพยางค์เราก็ต้องแบ่งคำศัพท์ก่อนที่เราจะอ่านนะครับ แบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ หาสระตัวแรกก็คือตัวนี้ และแบ่งที่หน้าตัวอักษรที่อยู่หน้าสระคือหน้าตัว L ตรงนี้นะครับ อ่ะผมลืมบอกนิดนึงคำศัพท์ที่มันเป็นชื่อเฉพาะ อย่างเช่นชื่อสัตว์นะครับอ่าอย่างเช่น giraffe monkey koala คือสัตว์ส่วนมากเนี่ยจะอ่านตามกฎอยู่นะครับ แต่ก็จะมีชื่อสัตว์อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้อ่านตามกฎเลย อย่างเช่น koala เนี่ย โอ เอ โอ เอ ตรงนี้มันควรจะอ่านแค่ตัว O และตัว A ไม่ต้องอ่านเนาะถ้าเป็นตาม อี พี ที่สี่ แต่ตรงนี้ co แล้วมันมีเสียงอะตรงนี้มาด้วยนะครับ koa แล้วค่อยมาอ่านล่ะตรงนี้นะครับ ก็บอกให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะครับว่าคำศัพท์บางคำก็ไม่ได้อ่านตามวิธีการอ่านที่ผมพาอ่านนะครับ วิธีการแก้คือยังไง คืออ่านให้บ่อยนะครับ แล้วก็จำว่าคำนั้นมันอ่านยังไง อันนั้นก็จะเป็นทางแก้นะครับ <laughs> ทางหนึ่งโอเค ทีนี้มาอ่านกันครับ K เสียง K อยู่แบบนี้นะครับ O ก็ใช้เป็นเสียงยาวในการอ่าน O เสียงยาวเสียง O นะครับ และตรงนี้ใช้เสียงอะหรือ R นะครับอะหรือ R ได้ ตัว L เสียง L และตัว A นะครับ เสียง R อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น K O K R แล้วก็ L R L koala koala นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ถัดจากหมวดตัว K แล้วนะครับ ก็จะเป็นหมวดตัว L นะครับ ตัว L ก็แน่นอนนะครับ เริ่มที่คำคำนี้เลยนะครับ lion คำนี้นะครับ ถ้าตามวิธีการอ่านของผมที่พาเพื่อนๆอ่าน คำนี้มันควรจะอ่านเฉพาะข้างหน้าและข้างหลังไม่ต้องอ่านนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นชื่อเฉพาะของสัตว์นะครับ lion เราแบ่งตรงนี้แล้วค่อยจะอ่านนะครับ L เสียง L นะครับ I ตรงนี้ถ้าอยู่โดดๆไม่มีสระตัวไหนแล้วเนี่ย I ก็ต้องเป็นเสียงยาว L I L ถัดมานะครับ สระตามด้วยตัวสะกด ถ้าอยู่แบบนี้สระตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องใช้เป็นเสียงสั้น O เสียงสั้น O ก็เสียงออกนะครับ และ N เสียงเนออเน on เป็น lion lion ถัดไปเป็นตัว M คำศัพท์คำแรกที่ผมเอามาให้เลยก็คือคำนี้ mole นะครับ แปลว่าตุ่นนะครับ อันนี้คือตัวตุ่นนะครับ โอเค มาอ่านกันเลยนะครับ จุดสังเกตของมันคือมันมีตัว e ห้อยหลังเนาะ ตัว e ห้อยหลังไม่ต้องไปสนใจมันครับ ไม่ต้องไปอ่าน โอเค มาที่ตัว m ครับ m เสียง m นะครับ และ o นะครับ อยู่แบบนี้ มันมีตัว e ห้อยหลัง เราไม่ต้องไปสนใจตัว e แต่ว่าเราอ่านตัว o เป็นเสียงยาวนะครับ o เสียงยาวก็เสียง o นะครับ และ l เสียง l เราก็เลยอ่านเป็น m o l mole Mole ถัดมานะครับคำนี้บอกไว้เลยว่าไม่ได้อ่านตามกฎนะครับโอเค monkey มันเสียงอะนะครับตรงนี้ monkey นะครับไม่ได้เสียงออกตามที่ผมพาอ่านนะครับไม่ได้อ่านตามกฎโอเคด้วยความที่มันเป็นสองพยางค์นะครับเราก็แบ่งคำในการอ่านก่อนหาสระสระตัวแรกที่เราเจอคือตัว e นะครับแบ่งที่หน้าตัวอักษรที่อยู่หน้าสระแล้วเราก็จะอ่านตรงนี้นะครับด้วยความที่ nk นะครับ nk เป็นตัวอักษรผสมนะครับ nk มีเสียงเงอนะครับมาอ่านกันข้างหน้า m เสียง m แทนที่ตรงนี้นะครับจะเสียงออกมันเป็นเสียงอะและ nk นะครับเขียนไว้แล้วเสียงเงอเมื่ออะเงอเมงและตัวนี้นะครับ k e กับ y นะครับ e y เสียง e นะครับ k e k monkey monkey นะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับคำไหนที่มันไม่ได้อ่านตามกฎเนี่ยเราต้องอาศัยการจำว่ามันอ่านยังไงนะครับเหมือนภาษาไทยเลยนะครับผมชอบจะเปรียบเทียบกับภาษาไทยอย่างเช่นคำว่าก็เนี่ยนะครับแทนแทนที่เราจะเขียนแบบนี้นะครับก็มันเขียนก็แบบนี้นะครับมันก็จะมีคำในภาษาไทยบางคำเหมือนกันที่ไม่ได้อ่านตามกฎนะครับภาษาอังกฤษก็เป็นเหมือนกันนะครับโอเคมาที่คำที่หกของเรานะครับคำนี้เลยคำว่า moose ถามว่า moose คือสัตว์อะไรมันคือกวางชนิดหนึ่งครับกวาง moose นั่นเองนะครับอ่ะมาตรงนี้อีกแล้วนะครับตัว e ห้อยหลังแบบนี้ไม่ต้องไปอ่านมันนะครับไม่ต้องไปสนใจเลยโอเคมาที่ตัว m m เสียง m u u นะครับ vowel diphthong เป็นเสียง u และ s เสียง s นะครับ m u s moose moose โอเคคำนี้ง่ายนะครับและต่อที่คำที่เจ็ดนะครับโอเคคำนี้เหมือนเดิมครับมันเป็นคำศัพท์ที่ห้อยตัว e ไว้ข้างหลังนะครับเรามาเริ่มอ่านกันตัว m เสียง m นะครับ O U มันอยู่ใน vowel diphthongs นะครับ O U จะเสียง o เหมือน O W นะครับ o เขาเขียนแบบนี้แล้วกัน o S เสียง s นะครับ m o s mouse mouse ถัดไปคำที่แปดนะครับเปลี่ยนตัวอักษรกันแล้วคือตัว O นะครับเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อกี้คือ O U นะครับ O U อยู่ด้วยกันนะครับเสียง O นะครับก็คือคู่กันกับ O W นะครับ O W ก็เสียง O เหมือนกันนะครับคำศัพท์ตัวนี้ยังไม่ได้พูดเลยคำศัพท์อันนี้คือ owl เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ O W นะครับเสียง O และ L เสียง L owl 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 แบบนี้นะครับ โอเค และคำศัพท์สุดท้ายของเรามาที่คำนี้เลย คำนี้คือ ostrich ด้วยความที่มันเป็นคำศัพท์สองพยางค์นะครับ แบ่งคำศัพท์ก่อนที่จะอ่านนะครับ แบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ หาสระตัวแรกให้เจอ แทนที่เราจะแบ่งที่ข้างหน้าตัว R นะครับ มันมีตัวพยัญชนะข้างหน้าตัว R แสดงว่าคำนี้มันเป็นคำควบกล้ำนะครับ เราก็เลยต้องแบ่งที่หน้าตัว T ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มอ่านกันครับ อยู่แบบนี้นะครับ พยัญชนะแล้วตามด้วยตัวสะกดแบบนี้ ตัว O ตรงนี้ต้องใช้เป็นเสียงสั้นเนาะ อันนี้คือเริ่มที่ อี พี ที่หนึ่งเลย S เสียงเสอ่านเป็นอซ os และ T เสียง T R R I อยู่แบบนี้ I เสียงสั้น I เสียง I นะครับ และ ch sh นะครับ T กับ R อ่านเป็นควบกล้ำเป็น tr i sh trich อ่านรวมกันเป็น ostrich ostrich แบบนี้นะครับ โอเค คำศัพท์ทั้งหมดใน อี พี นี้มี เก้า คำนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ คำแรก k a n k g a g r u r kangaroo นะครับ คำถัดไป k o k R L A L koala ถัดไปครับ L I L O N on lion ถัดมาตัว M เป็น M O L mole ถัดมาเป็น M A N mong K E K monkey M U S moose ตัว M อีกหนึ่งตัวครับ M O S mouse ถัดมาเปลี่ยนเป็นตัว O เป็น O L owl และคำศัพท์สุดท้ายนะครับ O S os T I S trich ostrich แบบนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับใน อี พี นี้ถ้าเพื่อนๆยังอ่านแล้วก็สงสัยยังงงอยู่นะครับ หรือว่าอ่านยังไม่แม่นก็สามารถย้อนกลับไปดูวิธีการอ่านได้นะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ไปย้อนดูตรงนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ